ตานสาทุชนบุตรบริษัททั้งหลายและพระโยคาวารทั้งหลายบัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพรกรรมฐานแล้วต่อน,นี้ไปเพอได้โปรดตั้งใจสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับวันนี้ ก็อยากขอพูดถึงอนุสติสุดท้ายคำว่าอนุสติสุดท้ายก็หมายความว่าจะรวมอนุสติที่เหลือสามอย่างคือหนึ่งกายยคตาอนุสติสองมรณา,านุสติสมอุปสมานุสติจะที่ายรวมกันเพราะว่าอนุสติทั้งสามประการนี้ ถือว่าเป็นนุสติที่มีความสำคัญที่สุดในบรรดานุสติทั้งหลายที่ผ่านมาที่พูดว่าสำคัญกันเพราะว่าถ้าท่านองค์ใดหรือว่าท่านพูดใดปฏิบัติในนุสติทั้งสามรา่การนี้ควบกันเป็นปกติ ท่านถือว่าการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติเพื่ออรหัตผลโดยตรงเจงนั้นถึงผมยังถือว่าอนุสติสังสารเการนี่มีความสำคัญมากโดวยว่าท่านที่จะเป็นพระอริยเจ้าคือเป็นพระรหันต์ถ้าขาดการจเจริญกายคตานุสติกรรมฐาน ท่านผู้นั้นจะเป็นพระรหันต์ไม่ได้ปรายการที่สองสำหรับมรณานุสติกรรมฐานนี่มีความสำคัญมากเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสนาสัมมาสัพพุธเจ้าเมื่อพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้ววันหนึ่ง ได้ทรงตัดเรียกพระอนุ์มาเวลานั้นพระอนุ์เป็นประสูาบันสมเด็จพระวิชิตมารได้ทรงตัดถามพระอนุ์ว่าอานันทะดูก่อนอนุน์เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอนุ์ได้ทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าวา่าข้าพระพุทธเจ้า นึกถึงความตายวันละประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้า่ะสมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าอานันท์ดูก่อนอนนุนเธอยังนึกถึงความตายห่างมากนักควรจะคิดให้มันกระชั้นไปยิ่งกว่านี้แล้วองค์สมเด็จพระมหามณีก็ทรงดดตรัสว่าตถทาคตเอง นึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออกความจริงเมื่อคนเรานึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออกก็ได้แก่ควบกับสกายทิฏฐิมรณานุสตินี่ความจริงก็เป็นกรรมฐานนับเนื่องเข้าไปไปนับเนื่องกับสกายาทิฏฐิ ถ้าคิดถึงความตายท่านเรียกว่าสมถะถ้าเห็นว่าความตายมันเข้ามาถึงชีวิตเราเพราะอาศัยร่างกายของเรามันไม่ทรงตัวคือมีสภาพไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงแล้วเกิดมันก็ไม่ตายถ้าเพราะความตายมันมีมันจึงไม่เที่ยงอันนี้เป็นมิปสายยาัาญาณเป็นสกายยทิฏฐิ แล้วก็มา่านข้อที่3คือนุสติที่สก็คืออุปสมานุสติอุปสมานุสตินี้ก็เป็นการรึึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เจนว่ามรณานุสติก็ดีทุกคนยังมีความปรารถนาในการครองคู่ มักจะยกตัวอย่างขึ้นว่าต้องการให้บทสาวบทชายเป็นฝั่งเป็นฝาจะได้มีความสุขแต่ความจริงเรื่องนี้ <c oughs> บรรดาผู้ใหญ่ท่านหลายท่านพบความทุกข์มาแล้วแต่ท่านไม่จำท่านกลับยัดเยียดความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ให้กับลูกหลานของท่านต่อไป ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่ากิเลสตัวนี้มันมีความหนามากยากที่จะแก้ไขให้บริการที่สองเรื่องของความตายก็เหมือนกันเรื่องของความตายนี่สัตว์อื่นก็ดีมนุษย์ด้วยกันเองก็ดี <c oughs> <c oughs> เขาตายให้เราดูทุกวัน ปีหนึ่งรับบัตรเชิญในการเผาศพนับไม่ทวนฟังข่าวการตายนับไม่ทวนแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะตายนี่สำหรับคนที่ไร้ปัญญามักจะไม่ยอมคิดทิงความตายชาวอบ้านอยากจะตายก็ไปตายไปเถอะตายเท่าไรก็ตายไปแต่ฉันไม่ตายอุปสมานุสติสำหรับ การนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานนี่ก็เหมือนกันมักจะคิดกันว่าเราไม่มีปัญญาที่จะเข้าพระนิพพานได้แลโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางท่านก็กลับจะโง่เกินไปเพราะเรื่องนิพพานนี่เป็นเรื่องเหลวไหลที่กล่าวกันว่านิพพานนงประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่จะหาจริงไม่ได้ ไปจำศัพท์ว่านิพพานังประมังสุญญอย่างแต่แปลไม่ออกแปลหนังสือไม่เป็นเลยว่านิพพานศูนย์ความจริงคำว่าศูนย์เขาแปลว่าว่างนิพพานังประมังสุญญงแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากความเลวทุกอย่างเป็นอันว่านุสติทั้งสามรายการนี้ถ้าหากว่าท่านองค์ใด หรือว่าท่านพู้ใดอนุสติแปลว่าตามนึกถึงจำไม่ให้ดีในครับสำหรับอนุสติสามนี้น่ากลัวจะต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญที่สุดความจริงทุกอนุสติมาที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดก็สำคัญทั้งหมดแต่ที่ผมที่กล่าวกันว่านี่ นังประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่จะหาจริงไม่ได้ไปจำศัพท์ว่านิพพานังประมังสุญญ์แต่แปลไม่ออกแปลหนังสือไม่เป็นเลยว่านิพพานศูนย์ความจริงคําว่าศูนย์เขาแปลว่าว่างนิพพานังประมังศุนย์แปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากความเลวทุกอย่าง เป็นนั้นว่าอนุสติทั้งสามรายการนี้ถ้าหากว่าท่านองค์ใดหรือว่าท่านผูดด้ใดอนุสติแปลว,ว่าตามนึกถึงจำไม่ให้ดีนระครับสำหรับอนุสติสามนี้น่ากลัวจะต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญที่สุด ความจริงทุกอนุสติมาที่กลามาแล้วทั้งหมดก็สําคัญทั้งหมดแต่ที่ผมมาขมวดตอนท้ายว่าอันนี้สําคัญที่สุดก็เพราะว่าเป็นอารมณ์ของท่านพุทธ,ธจริตคือว่าคนฉลาดเท่านั้นจึงจะมองเห็นถ้าคนโง่หน่อยเดียวไม่มีทางถ้าลงมองเห็นด้วยอำนาจของปัญญาเมื่อไร ใจของท่านก็เข้าถึงกระแสะพรนิพพานเมื่อน,นั้นและกระแสะพรนิพพานที่เก้าเข้าถึงความเป็นอารหัตผลก็เป็นของไม่ไกลถ้ามีความคล่องอยู่ในอนุตติทั้งสามรายการนี้แล้วขึ้นชื่อว่าความหวังในความเป็นอารหัตผลของท่านนี่ผมพอพูดสำหรับท่านที่ทรงวิทยาบารมี และก็ปัญญาบรารมีกำลังจิตของท่านทรงอยู่ในกรรมาฐานเนื้อสามในการเกอ,อนุสติสามการนี้ขอผม,ผมขอขีดเส้นให้ท่านไว้เพียงแค่สามเดือนถ้าว่าท่านมีความไม่นคงจริงๆไม่เกินสามเดือนบรรลุอรหัตผลเอาละอารามพบทกันมานานยาว แต่นี้ผมบอกแล้วนี่ผมขอพูดยาวนิดหนึ่งเพราะว่าแอนุสติที่มีความสำคัญมากเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์สำหรับกายกาตานุสตินี่เป็นด่านสำคัญมากในบอกไว้แล้วว่าท่านพูดใดที่จะเป็นพระอรหันต์ถ้าไม่สามารถจะทำลายอารมณ์ที่เกาะในกายได้ คือไม่ผ่านกายกะตานุสติกรรมฐานท่านพูดนั้นถ้าบอกว่าเป็นอรหันต์จงอย่าเชื่อ <c oughs> ไม่มีทางแล้วเมื่อท่านพิจารณากายกะตานุสติก็ยังมีความเมาในชีวิตคิดว่าเรายังไม่ตายหรือว่ามีความสงสัยในเรื่องพระนิพพานก็หมดดปยการทั้งปวงเชื่อกันไม่ได้เลย ถ้ายิ่งมีคนมาพูดกันว่าผมเคยได้ยินพระพูดถ้าพระท่านพูดนั้นท่านเข้าใจว่าท่านเป็นพระอระหันต์แต่ท่านกลับบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพานไปแล้วเราจะพบกันได้ยังไงการที่พูดกันว่าพระพุทธเจ้าสอนนั่นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ในเวลานี้เป็นไปไม่ได้ เพราะทนิพานเป็นแล้วสลายไปแล้วมาไม่ได้เป็นอันว่าพระองค์นั้นเป็นพระกังหันคือมีอารมณ์หมุนไม่รู้จักจบเอาละเรื่องอาราพบทดกรรมสถีต่อตีน,นี้ไปก็มาขอพูดกันถึงอนุสติที่เราจะพึงเข้าถึงแต่ทั้งนี้ท่านทังหลายอย่าลืม ว่าวิธีการเจริญพระกรรมฐานที่จะให้ได้ผลดีในมีผลดีด้วยแล้วก็ผลทรงโตด้วยจิตจะสะอาดรวดเร็วด้วยเข้าถึงจุดปลายปลายทางเร็วด้วยนั่นก็คือต้องใช้การอนุโลมและปฏิโลมคำว่าอนุโลมคือพิจารณามาตามลำดับ ใช้อารมณ์มาตามลำดับนับตั้งแต่กรรมาฐานกองแรกที่เราเจริญอันนี้เราจะทิ้งไม่ได้พิจารณาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงองค์สุดท้ายจะสุดท้ายล้วก็ะถอยหลังกลับไปหาองค์ตนคำว่านุสติแปลว่าตามระลึกนึกถึงเช่นนั้นก่อนที่ท่านจะพิจารณาอนุสติแั่สามประการ อันดับแรกแท่งก็ต้องเริ่มต้นตั้งอารมณ์มาตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานเจอความจริงในอนุสติสิบถ้าจะเรียงอนาปานุสติไว้ขั้นสุดท้ายนัน่นเป็นเรื่องที่ไม่มีความสําคัญเะเรียงยังไงก็ช่างแต่ท้าว่าถ้าวิธีเวลาปฏิบัติ อันดับแรกท่านจะต้องจับอนาปานุสติกรรมฐานถ้าจิตของท่านเคยควบกับพุทธานุสติและอนุสติอันใดที่มีรมทรงตัวก็ต้องทำจุดนั้นเสมีจิตทรงตัวถึงที่สุดคือมีรมสงัดที่สุดเท่าที่ท่านพึงจะทำได้ เช่นจับอนาปานุสติกรรมฐานควบกับพุทธานุสติกรรมฐานที่มีความเข้าใจว่าเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโถและก็กำหนดลมสามฐานหรือว่ากำหนดลมให้ใจเข้าใจออกว่ายาวหรือสั้นตามใจท่านเถอะแบบมหาสติปัฏฐานน่าสนยก็ได้แบบกรรมฐาน40่ิบนี่ก็ได้ แบบกรรมฐา,านสี่สิบเวลายใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบที่จมูกททออก,กระทบที่อกกระทบที่ศูนย์เหนือเสดือเวลายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือเสนือกระทบในอ,อกกระทบริมจมูกหรือว่าริมผีปากถ้าแบบมหาสติปัฏฐานสูตรเวลายใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ให้ใจว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้ด้วยถ้าควบกับคำภาวนาถ้าว่าพุทโธเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหาใจออกนึกว่าโธนี่เป็นบทตน้นบทต้นอย่างนี้มาเริ่มจับอารมณ์ให้ทรงตัว และต่อมาก็พิจารณาความดีในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าใช้อารมณ์พิจารณาให้เห็นชัดว่าถ้อยคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคดียังไงย่าเชื่อชาวบ้านใช้ปัญญาเข้าเราพิจารณาได้เหตุผล ตอนนี้พอจิตสบายเรื่อมใสในธรรมมีความปีติเกิดขึ้นเพราะมั่นใจในความดีที่คำสอนองงค์สมเด็จพระจินศสีทรงตรัดต่อไปก็จับอารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิิโสภาคแนะนำถึงเรื่องความดีของพระสงฆ์ว่าสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรงยายะปฏิปันโนปฏิบัติสมควรสามีจิปันโนก็ปฏิบัติตตตเอาละปฏิบัติยังไงก็ช่างเอากันดีก็แล้วกันแล้วต่อไปก็จับศีลานุสติกรรมฐานให้ท่งตัวเพราะได้แค่ศีลานุสติกรรมฐานท่านก็เป็นปสูดดาบันแล้วถ้าทรงจริงๆอย่างนี้จับให้มัน่นใหญ่คลาด ต่อไปก็จาคานุสติกรรมฐานตัวจารคตัวเดียวนี่ก็สามารถปฏิพันธ์ได้ใช้จิตตั้งไว้ในรมบเราจะเป็นนักเสียสละสละอะไรวัตถุภายนอกวัตถุภายในในปกครองแม้แต่ชีวิตร่างกายเราก็สละได้เพื่อเพื่อความทรงธรรมคือเพื่อบนิพันธ์ แล้วต่อมาถึงเทวตานุสตินี่เป็นกรรมฐานสำคัญเพราะทรงหิริระโอตป,ปะอายชัวยช่วกโลชั่วรวมความไม่ไม่รวบรวมความชั่วไว้ในตัวเลยอันนี้เป็นปใจใัจจัยของพระอราหันต์ไม่กันเป็นพระอราหันต์ก็ง่ายแล้วต่อมาแล้วก็มาว่ากัน ขงกายกตามรณาอุปสมาเป็นอนุว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่อาณาปาจับให้จิตทรงเป็นฌานฌานหรือไม่ฌานแค่ไหนก็แค่นั้นเท่าที่ได้ใจเยือกเย็นสบายก็ไล่มาทีละอย่างละอย่างละอย่างละอย่งางเจนตั้งใจสบายเรื่อยมาตามลำดับให้มีอารมณ์สบายเหมือนกับอารมณ์แรกอย่างนี้เขาเรียกอนุโลม สำหรับปฏิลมรก็คิดเจรณาถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าให้จิตส่งตัวนั่งหลับตาก็คิดเหม่กันลืมตาก็คิดเหมนกันเวลาคุยกันอยู่เดินไปทำบัติทำกิจการงานคิดเหมือนกันแบบนี้หมดก็เป็นอันว่าเพียงแค่อนุสติหมดใดบทหนึ่งหรือว่าทุกหมดตามใจชอบ ทำได้แล้วท่านก็เป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่อยากเราคิดชั่วทำไมเรายังคิดได้เราคิดดีทำไมยัคิดไม่ได้นี่ต่อมาเดี๋ยวตอนนี้ไปก็จะขอพูดถึงกายคตานนสติก่อนกายคาตานนสตินี่เป็นกรรมฐานตัดกรรมชฉันทะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกายคตานุสติก็เข้าไปชิดติดกันกับสกายทิฐีและมรณานุสติก็เป็นตัวชิดติดติดกับกับสกายทิฐีอันนี้เป็นตัวตัดกิเลสตรงเพราะว่าการตัดกิเลสจริงๆนะตัดตัวเดียวตัดที่สกายทิฐีท่านนั่นเป็นวิปัสสนาชัดอันนี้เป็นสมถะ สำหรับอุปสมานุสติในรักษาอารมณ์ให้เป็นสุขกายคคตานุสติท่านให้พิจารณาเห็นร่างกายของเราร่างกายชาวบ้านอี่้เป็นยังไงนะช่างเขาพิจารณากายที่ว่ามันเป็นของเรา มานั่งนึกดูตามที่พระพุทชาสอนว่าเกศาโลมานคา,าทันตาตะโจีนก็ทวนตโจทันตานคาโลมาเกศาแล้วแค่ห้อย่างมันเป็นกายผมมันสะอาดหรือว่าสกปรกโลมาขนสะอาดหรือว่าสกปรก ผมขนแล้วก็เล็บสะอาดแล้วสกปรกเกสโลมานขาทันตาฟันฟันที่อยู่ในปากาส้วาสกปรกตาโจหนังหนังสะอาดแล้ว่าสปกปรกนี่เพียงแค่ส่วนย่อเท่านี้ผมของเรานี่ถ้าหาว่าเราจะไว้ผมยาว ผมยาวหรือผมสั้นไม่สำคัญไม่สะไม่สางไม่ล้างไม่เช็ดไม่ทูผมของเรานี่ความจริงมันมีสภาพไม่เน่าถ้าถ้าปล่อยเกล็ดกลังไว้ไม่กี่วันไม่ก็ดูไม่ได้สภาพสวยงามไม่ปรากฏองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้มองว่ากายส่วนที่มีคิดว่ามันไม่เน่ามันไม่เหม็น มันก็มีสภาพสกปรกเหมือนสาบเหมือนสางโดยอาศัยสิ่งอื่นเข้ามาประกอบเฉพาะผมจริงๆนะมันไม่เหม็นแต่สิ่งที่มันเหม็นมันไหลมาจากกายภายในีเรียกกันว่างเหงือ่อใครเป็นต้นและในเมื่อสิ่งทั้ไหลแล้วนี่มันเข้ามาจับผมมันจะสวยมันจะสะอาดได้ไหม นั้นในที่สุดผมมันก็ไม่มีการส่งตัวมันงอกขึ้นทุกวันส่วนที่งอกแล้วก็เลยไปเราต้องตัดทิ้งยาวเกินไปนั่นมาสลายไปแล้วแต่มันก็ยาวตอบอีกเท่าที่เห็นว่าผมมีอยู่เสมอในความจริงไอ้ผมที่เกิดมาเก่ามาก่อนมันหายไปเพราะถูกตัดถูกทำลายแต่ที่เกิดมาใหม่เพราะใช้สันติคือการสืบเนื่องมันเกิดไม่ขาดสาย จึงเห็นว่าผมยังมีอยู่นี่เป็นอันว่ามันก็เป็นอนัตตาสิเกิดขึ้นมาแล้วของเก่าหมดไปของใหม่เกิดมาแต่นี่ผมอย่างเดียวมันทรงสภาพตามเดิมสีสันวัรณะของมันพออายุการผ่านไวมากไปผมก็จะก,กลายสีจากดำเป็นแดง แยกแดงเป็นขาวผมงอกเสรแล้วหมดหมดสวยหมดดีสำหรับขนที่ติดอยู่ในร่างกายก็เช่นเดียวกันมันมีสภาวะสุกปรกฟันที่อยู่ในปากฟันอยู่ในปากเราอมฟันได้ แต่ถ้าหากว่าเขาถอนฟันออกมาจากปากเราเอาฟันยัดเข้าไปในปากไม่ได้นะั่นเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราเกรังเกียจว่าฟันมันสกปรกแต่เวลาที่ฟันอยู่ในปากทําไมเราจึงไม่คิดว่าฟันมันสกปรกหนังก็เหมือนกันความนิยมของเราที่ว่าสวยสดคดง,งามเรามองแต่ที่หนัง คนนั้นผิวขาวคนนี้ผิวดำคนนี้ผิวเหลืองคนนี้ผิวเขียวอะไรก็ตามเรื่องความจริงร่างกายของคนทุกส่วนนี่ที่จะนิยมก็มาสวยสดงดงามจริงๆมันก็แค่หนังแล้วหนังกำพร้าที่ห่มกายนี่มันบางนิดเดียว คนหนังทะลอกบอกเปิดสนิดหนึ่งคนที่เรานิยมว่าสวยผิวพรรณดีเราก็กลับประมันประนามคนประเภทนี้ว่าแมาว่าน่าเกลียดหาความน่ารักไม่ได้นี่แค่ที่เราเห็นว่าสวยแวมามองไปในส่วนภายในของร่างกายถ้าผมว่าการสาสองแล้วก็สเดือนไม่จบ สรุปเอาง่ายๆว่าภายในกายของเรานี่มีอะไรบ้างน้ำลายที่มีอยู่ในปากอมได้ถ้าบ้วนออกมาแล้วแม้แต่มือก็ไม่กลาก้าเข้าไปแต่น้ำลายเพราะอะไรเพราะว่ามันสกปรกอุจจาระปัสสาวะเกิดขึ้นมาสำหรับปัสสาวะมันมีได้เพราะน้ำสะอาดที่เราดื่มเข้าไป พูดจาระมีขึ้นมาได้ครับเพราะอาหารที่เราคิดว่ามันดีมันเลิศมีรสอร่อยเราดื่มเข้าไปแต่ได้ว่าพอมันกากเป็นกากถ่ากยออกมาแล้วเราเองกลับเป็นผู้รังเกียจก็จงนึกดูว่าน้ำลายคนดีน้ำปัสสาวะคนดีอุจาละคนดีมันมาจากไหนก่อนที่มันจะออกมาเนี่ยมันมาจากเมืองญี่ปุ่นเมืองฝรั่งหรือย,อยังไง ได้ความจริงมันมาจากภายในกายของเราท่านี้เรารังเกยียดว่ามันสกปรกไม่สะอาดแต่คอนั้นหลายเหล่านี้ที่อยู่ในกายในกายของเรามันสะอาดและสกปรกสำหรับน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะอะไรก็ตามนั่งนึงกก็นแล้วกันจะใหผ้ผมว่าไปถึงฐานที่สองเลยถ้าว่าว่าไปถึงขนาดนั้น ประเดียวชาวบ,บ้านเขาจาเข้าใจว่าพวกท่านเนี่ยมันโง่เกินไปไม่ได้ใช้ปัญญาเส้นเลยเป็นแค่ของอย่างเดียวก็สามารจะเห็นได้เป็นอันว่าพิจารณาไปว่าตับไตไส้ปอดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มีในร่างกายมันคลุกคล้าวกันไปหมดถ้าเราจะกำหนดจริงๆก็เห็นว่าร่างกายนี้ เหมือนกับปั่นปลาช้าเคลื่อนทีหรือว่าส้วมเคลื่อนทีให้มันสะอาจจะสกปรกในเมื่าถ่าร่างกายของเราเราเห็นว่าร่างกายของเราสกขปรกร่างกายคนอื่นที่เรารักปรารถนาอยาจะโยบเ,เป็นคู่ครอง ที่เราเลือกสรรมันมแล้วอ่ะสวยดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขามีไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าสุกปรปลกไหมถ้าเขามีอย่างนั้นแล้วเราจะผูกพันมาเพื่ออะไรเราต้องการของดีแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้มานี้มันเป็นของเลวสมควรแล้วหรือย,อยัง ที่ท่านทั้งหลายเย็นว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายขเขาบุคคลอื่นก็ดีเป็นของสวยสดงดงามเป็นของน่ารักของน่าประครับประคองที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าควรจะสละทิ้งมันไปเพราะร่างกายมาเต็มไปด้วยความสุขกปโรกร่างกายเป็นบนจจัยของความทุกข์ถ้ามาพูดถึงทุกข์มันก็เป็นวิปัสนาญาณ อราบันดาท่านพุทธบริษัทุกท่านและพระโยคาวาจรทั้งหลายวันนี้ก็คงจะให้กันไม่ได้เพียงแค่นี้สําหรับกายกาตานุสติกรรมฐานนี้จะโยนไว้แค่นี้เพราหมดเวลาต่อเีนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูดลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัติยาสายจนกว่าจะดินขึ้น ยิ่งกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรที่ท่นานจะพักสวัสดี